สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทาซุปเปอร์เอทนะ ซุปเปอร์เอท ลูกค้าน่าจะจอดไว้นานนะครับ จอดไว้นานไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเบื้องต้นลูกค้าบอกว่าเหมือนกับเครื่องมันดังนะชาร์จละลายหรือเปล่าไม่รู้ยางเยิงแบนไปแล้วนะแบตเตอรี่ไม่มีมานะครับ ดูสภาพโดยรวมนะ หนูกัดน่าจะกัดสายไฟหมดแล้วนะเนี่ยรังหนู มีแต่กลิ่นเยี่ยวหนูนะครับดู เครื่องก็ประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ หลักๆเลยถ้าทำเครื่องแล้วต้องรื้อออกมาหมดเลยนะเนี่ย ดูสายฟงสายไฟยังไงระบบไฟมีปัญหาแน่นอนครับคันนี้ ดู ขี้หนูบานเลย มันกัดเบาะขาดหมดเลยนะเนี่ย
ผ่านหรอ
ดูยาขึ้นไปยันนี่ สายฟงสายไฟดู นี่ดังขึ้นมานี่เลย
นั่นแหละ
ดูมัดสายไฟขาดมาเลยเนี่ยขัดหายไปเลยนี่ ต้องมานั่งยับเลยนะครับเนี่ย ขุยเลย แล้วก็ระบบแอร์ เนี่ยในคอนโซลเนี่ย
เนี่ยแอร์ตัวนี้ตัวหลักเลยเนี่ย
ดู เล่นหายไปเลย ตอนนี้ก็คือเอาแบตใส่แล้วนะไฟไม่มีมาเลย ไฟหายไปเลย ง่ายๆหลักๆเนี่ยชุดเนี้ยสำคัญนะหายหมด หนูทำรังบานเลยนะมาดูความเสียหายนะ ดู กัดเกือบทุกเส้นเนี่ยสายไฟ มีแต่หญ้านะไฟปั้นนั่นอีก
เนี่ยดูดิ ขาดหมดเลย
อันนี้เราต่อสายไฟเสร็จแล้วนะไล่ที่หนูกัดขาดนะ พวกสายไฟเนี่ยนะ โอเคแล้วก็ ไล่ต่อกลับคืนหมดแล้ว มาเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจไฟมาปั๊มทำงานนะ แต่ว่า
บิดมีเสียง
กุญแจบิดไม่ไปนะเบื้องต้นเห็นสายเนี่ยมันต่อไว้อยู่มันต้องจิ้มสตาร์ทเอา สตาร์ทไม่ติดพ่อ มาดูนะตอนนี้จิ้มดู เหมือนลูกสูบติด เหมือนลูกสูบติด แล้วมันก็ไม่มีแรงเลย
ติดแล้วรู้สึกติดแล้ว
เนี่ยเครื่องไม่หมุนนะลูกสูบติดลองมาหมุนดูเอา
เนี่ยติดอะไรไม่รู้คือ
เรียบร้อยติด เราต้องยกเครื่องลงมาดูก่อนแล้วนะเพราะว่ารถมันสตาร์ทไม่ติด เพลาเข้าเหวี่ยงมันล็อกไปแล้ว เครื่องลงเรียบร้อยนะ มาดูกันก่อนนะก่อนที่จะชำแหละท่อนล่าง บูทเนี่ยไม่ใช่ของมันนะ แปลกวาล์วยันด้วย mark ไม่ตรงนะ mark ไม่ตรง วาล์วยัน นะเป็นรอยเนี่ยมันกระแทกหัวลูกสูบ เนี่ย โอเค เดี๋ยวมาชำแหละดูกันนะ อันนี้เราลื้อมาแล้วนะลื้อมาดูเบื้องต้นท่อนล่างนะประกอบมาไม่ค่อย work นะ ท่อนล่างไม่มีปัญหาตรวจเช็คแล้วนะ แหวนร่องตรงกันนะไม่ยอมสลับ น้ำมันเลยลงไปในหัวลูกสูบควันขาว อันนี้นะประกอบเครื่องมาไม่ค่อยสมบูรณ์นะเดี๋ยวเราจะไล่ประกอบใหม่ฝาเนี้ยฝาสูบนะเดี๋ยวเราไปเช็คใหม่เลยบดวาล์วปาดฝาเจียวาล์วใหม่นะ เช็คร้าวที่ฝาสูบ อันนี้เดี๋ยวเราไปทำใหม่อันนี้หลังจากเอาฝาไปทำแล้วได้ฝามาแล้วนะครับ ก็คือมีปาดฝาสายฝาเก็บงานนะบดเจียบาเจียวาล์วใหม่หมดเลยนะเจียบาเจียวาล์วแล้วก็ ตั้ง วาล์วใหม่ ปรับวาล์วใหม่หมดเลยนะอันนี้เซตใหม่ ผ้าคลัตช์ชุดท่อน้ำทั้งหมดที่เป็นยางนะฮะที่เป็นยางเปลี่ยนใหม่หมดสายพาน timing ปั๊มน้ำลูกลอกนะปลักเกน แล้วก็หม้อน้ำเอาไปล้างแล้วนะเรียบร้อย เครื่องประกอบเสร็จเรียบร้อยนะก็มีเปลี่ยนสายพาน timing นะ ปั๊มน้ำลอกตั้งลอกตามนะ เปลี่ยนท่อน้ำที่เป็นยางนะเป็นเหล็กไม่ได้เปลี่ยนนะที่เป็นยาง เราล้างหม้อน้ำนะ อันนี้ได้มันเวลาเอาเครื่องขึ้นแล้วนะ เบื้องต้นเราเช็คเราไฟก่อนนะอันนี้เอามาหลังจากยกเครื่องใส่เสร็จแล้วมาดูไฟ ของเก่าขึ้นเซนเซอร์ cam นะคือ mark ไม่ตรงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเช็คระบบ พัดลมด้วยคอมพิวเตอร์นะ ดูรอบต่ำ ว่าทำงานปกติไหมหลังจากต่อสายไฟแล้วนะ ไป พัดลมทำงานรอบต่ำนะคือปกตินะมาดูรอบสูงนะ รอบสูง ไป โอเคระบบไฟมานะเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันนะอันนี้เปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทด้วยนะ อันนี้กุญแจใช้ได้ปกติแล้วนะ เปิดไฟมา สตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องเดินนิ่ง เดี๋ยวติดเครื่องไล่ลมนะไล่ลมในระบบน้ำนะครับ มาดูระบบน้ำนะ ขึ้นมาจากเส้นนี้ ระบบน้ำโล่งเลยนี่ไหลวิ่งไหลไหลดีนะตอนนี้หลังจาก ไล่ระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะ เอามาไล่ประกอบ คอนโซลนะ ไล่ประกอบคอนโซลแล้วเดี๋ยวก็จะไปวิ่ง test กันดูนะ มาทดสอบวิ่ง test กันดูนะ นี่วิ่งประมาณเกือบ10 โลแล้วนะ ความร้อนคงที่นะ ความร้อนคงที่ความเร็วก็ได้เป็นร้อยนะฮะ อัตราการเร่งดีเลย โอ้แรงครับ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้จอด2 ปีนะเอามาปลุกนะปลุกตื่นแล้วนะ ก็จะมีเปิดล็อกมาร์กใหม่นะครับยกเครื่องลงมาล้างทำความสะอาดใหม่ระบบน้ำไล่เก็บงานใหม่นะระบบไฟหนูกัดสายไฟขาดนะเก็บงานใหม่หมดเลยนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะตามนี้เลย มาสตาร์ทเครื่องฟังดูกันนะ โอเคเครื่องติดง่ายนะครับ โอเค สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ